วันนี้พามาดูเคสโคโลราโดนะครับ ยกคลัตช์ อาการก็คือสตาร์ท รถวิ่งได้นะครับ แต่ว่าเข้าเกียร์ยาก สตาร์ทเครื่องแล้วสั่น สั่นสะบัดเหมือนเครื่องพังอะครับ เหมือนหัวฉีดเสีย เหมือน แท่นเครื่องทรุด สั่นสะท้านไปทั้งคัน แต่สตาร์ทติดนะครับ เบื้องต้นผมยกเกียร์ลงมาแล้ว ก็ดูความเสียหายเบื้องต้นนะครับ ลูกค้าบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนชุดคลัตช์มาเมื่อตอนหลังสงกรานต์ ปีนี้แหละครับ เดี๋ยวดูนะครับว่า อาการสั่นเกิดจากตรงนี้หรือเปล่า นะครับ ทั้งชุดเลย ปกติมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ขยับ ซ้ายขวาได้เลย หวี คดมาด้วย ชุดเนี้ยน่าจะเปลี่ยนมาใหม่ ชุด หวีคลัตช์จานกดเนี่ยครับ ไอตัวจานกดไอผ้าคลัตช์เนี่ย น่าจะเปลี่ยนมาใหม่ แต่ส่วนฟลายวีลไม่รู้ว่าเปลี่ยนมาหรือเปล่า เดี๋ยวต้องถอดดูอีกทีครับ ตัวลูกปืนหน้าปั๊มล่างต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอยู่แล้วตัวนี้ เนี่ยครับเศษที่มัน เศษผงเหล็กที่มัน ออกมาจากชุดคลัตช์นะครับผงเหล็ก นี่ก็ยังไม่ แน่ใจว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะสะบัดไปโดนเครื่องหรือเปล่า นะครับ ก็เดี๋ยว ฝากเป็นข้อมูลไว้มีอะไรเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็นโคโลราโด ปี ประมาณ 2019 สรุปลูกค้าเปลี่ยนเฉพาะ ชุดแผ่นคลัตช์กับหวี นะครับ แผ่นคลัตช์กับหวีมา2อย่าง แต่ว่า ตัวไฟวีไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เนี่ย ไฟวีไม่ได้เปลี่ยน แบบนี้ถ้าเกิดมันหลุดขึ้นมาเนี่ยค่าความเสียหายมันเยอะนะครับบางทีมันอาจจะ เศษอะไรต่างๆพวกนี้ มันอาจจะ หลุด กระเด็นออกไปกระแทกนะครับ กระแทกทั้งตัวเสื้อเกียร์ พวกนี้มีโอกาส เสียหายได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดมันหลุดมานี่ มันก็มีโอกาสนะครับก่อให้เกิดความเสียหายมากกว่าเดิมแทนที่เราจะเปลี่ยนแค่ชุดคลัตช์ฟลายวีล ถ้าเกิดมันกระเด็นไปโดนอ่างโดนเสื้ออะไรพวกนี้มันก็เป็นไปได้หมดนะครับ ถ้าเปลี่ยนชุดคลัตช์ นะครับรุ่นนี้รถรุ่นนี้ผมแนะนำให้เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ พวกฟลายวีลเนี่ยต้องเปลี่ยนด้วยเพราะรุ่นนี้มันเป็น ฟลายวีล2ชั้นนะครับ ถ้าเกิดมันเสียขึ้นมาเนี่ย ครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย พอมันหมุนไม่ได้ศูนย์มันก็เหมือนรถไม่ได้ถ่วงล้อครับ ก็จะประมาณนี้ ก็สรุปฟลายวีลไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเฉพาะชุดคลัตช์มา แล้วก็ ตัวฟลายวีลเนี่ยผมไม่แนะนำให้ไปเชื่อมนะครับไม่แนะนำให้ไปเชื่อมไปติด ให้เชื่อมติด ก็เปลี่ยนดีกว่านะครับของใหม่ ของเดิมๆดีกว่า แล้วก็ ส่วนรุ่นนี้ก็จะ ยุ่งยากเรื่องแม่ปั๊มนิดนึงนะครับเพราะว่าแม่ปั๊มคลัตช์ตัวล่างมันอยู่ในเกียร์ แต่บางคนก็จะ บางที่ก็จะมี modify นะครับ modify เจาะตรงนี้ ใส่แปลงให้แม่ปั๊มอยู่ข้างนอกอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าที่ จะสะดวกแบบไหนนะครับแต่ผมแนะนำครับเดิมๆดีที่สุด เนี่ยลูกปืนก็แตกต้องเปลี่ยนด้วย แล้วก็ตอนถอดเนี่ยลำบากช่างนะครับทีนี้เพราะว่า น็อตมันไม่ตรงรูก็ต้องพยายามงัดยิงออกงัดไม่ดีหัวน็อตรูดก็เป็นเรื่องอีก ก็จะประมาณนี้ครับผมฝากไว้เป็นข้อมูลครับ โคโลราโดปี 2019 ขอบคุณครับ